เรื่องเล่าจากถิรชัย
อ่ะวันนี้มาว่าเรื่องตัดเล็บวันไหนดีไม่ดีครับ
ตัดเล็บวันไหนดีไม่ดี
ตัดเล็บ
เออ
พุธห้ามตัด หรือเปล่า
ตัดเล็บวันอาทิตย์ ท่านว่าจะทำให้มีโชคดีได้โชคลาภอย่างนึกไม่ถึง
นี่
อืม
วันจันทร์ ผู้ใดตัดเล็บในวันนี้นับเป็นเป็นเรื่องดีจะได้ลาภใหญ่เกิดขึ้นกับตัวเอง
อืม
อืม
วันอังคาร
อืม
คนโบราณห้ามตัดเล็บในวันอังคาร
ไม่ดี นี่
ก็ถือว่าเป็นวันดุฮะ
ฮะ
ดังนั้นใครตัดเล็บในวันนี้จะทำให้หมดราศี และอาจจะต้องมีเรื่องเสียทรัพย์สินเงินทองด้วย
<chuckles> อืม
แต่ที่คุณจั่วไปตอนแรกๆแทรกแทรกมานิดหนึ่งก็บอกว่าไม่ตัดวันพุธนี่ไม่ใช่
อืม
เขาบอกว่าควรตัดเล็บวันพุธ หากใครตัดเล็บในวันนี้จะเป็นมงคลแก่ตน
อืม
ในด้านคุ้มครองปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีต่างๆให้มาก้ำกลายได้ ห้ามตัดเล็บวันนี้ฮะ วันพฤหัส
ห้ามตัดเล็บวันพฤหัส
โบราณว่าวันนี้เป็นวันครูท่านห้ามตัดเล็บฮะ
อืม
อืม
ผู้ใดตัดเล็บในวันนี้จะได้รับความเดือดร้อนมีเรื่องยุ่งยากเข้ามาเป็นอุปสรรค ควรตัดเล็บวันศุกร์ผู้ตัดเล็บในวันศุกร์ตำราว่าจะได้ลาภมีมงคลอุดมสมบูรณ์ และอีกวันหนึ่งที่ห้ามตัดเล็บก็คือวันเสาร์
วันเสาร์ฮะอืม
ใครก็ตามที่ตัดเล็บในวันนี้จะส่งผลต่อสุขภาพครับ
<chuckles>
ล้มป่วยไม่สบายเป็นโรคภัยต่างๆ ห้ามตัดเล็บวันพระ
อืม
คนที่ตัดเล็บวันพระมักจะอายุสั้นล้มป่วยไม่สบายง่าย
อืม
อืม
ฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง พอไปถึงตัดเล็บแล้วก็ตัดผมสิครับ
นี่
เออตัดผมวันไหนดีไม่ดีครับท่านผู้ฟัง
มันพุธเปล่า
ตัดผมวันอาทิตย์ เขาว่าจะมีอายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย
อืม
อืม
ถ้าใครอยากอายุยืนก็ตัด ใครอยากอายุสั้นก็ไม่ต้องตัดวันอาทิตย์นะ
อืม
วันจันทร์จะมีแต่โชคลาภ
อ่า
เออวันอังคารจะมีเดชอำนาจผู้คนยำเกรง
อืม
อืม
แต่ว่าตัดผมนี่ตัดเล็บวันพุธดีตัดผมวันพุธไม่ดี
ไม่ดี
ลาภต่างๆจะหายหมดมีแต่ความทุกข์
อืม
วันพฤหัสล่ะ
วันพฤหัสก็ไม่ดี
เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาคุ้มครองฮะเป็นสิริสวัสดิ์กับตัวท่านฮะ
อ๋อดี อืม
วันศุกร์จะมีเสน่ห์ฮะ เป็นที่นิยมรักใคร่แก่คนทั้งปวง
<chuckles> อืม
คุณจงศักดิ์ไม่ต้องไปตัดแล้วนะ คุณไม่ต้องไปทำเสน่ห์กับใครแล้วคุณมีภรรยาแล้ว
ไม่ค่อยมีอะไร ครับผม
ถ้าคุณไปตัดวันศุกร์ผมจะขอให้ภรรยาคุณตั้งข้อสังเกต ว่าคุณจะไปทำเสน่ห์อะไรกับใครยังไงต่อ วันเสาร์เลยครับตัดผมยิ่งดีนักครับ
อืม
คิดการทำสิ่งใดจะได้ดัง ประสงค์จะเกิดเป็นมงคลและเป็นโชคลาภ
เรื่องเล่าจากถิรชัย